โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับขวัญใจ
Roblox
ก็วันนี้เราจะมาทำ challenge เล่นจนกว่าจะได้ที่หนึ่ง Season สอง EP
เก้าน่าจะเก้านะ
เก้าเก้าเก้า
เฮ้ยคอม
งานวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษก็คือไทม์เนี่ยครับผม
เออ ปกติเรา
ยังบี
กี่ EP เราก็ได้แล้ววะ
สี่แต่ครั้งแรกสี่อ่ะ
อืมนี่ไปเก้าแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ที่เราเมื่อ
กดเริ่มเลยกดเริ่มเลย อันนี้ที่เราอะไร
ก็กดเริ่มอะไรก็กดแล้วอะเหลือใครอะ
ก็กดเริ่มสิ
ไหน
มากดเริ่ม
อ้าวแล้วทำไมของม้าเป็นเฮดอะ
ไม่รู้อ้าวเฮ้ย นี่จะเล่นมาจะไม่รู้จักคำว่าเฮดเลยนะเอาหัวหน้า
แต่เมื่อวานที่เราเล่น เมื่อวานที่เราเล่น ตาเดียวก็ fail ได้ EP ยี่สิบแปดดันได้ที่หนึ่งเฉยเลยอะ
ยี่สิบแปดเราได้ที่หนึ่ง
Booyah เฉย อื ม
All my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth.
ก่อนที่เราจะอัดคลิปเราก็พูดถึง
เฮ้ย มันเปลี่ยนสถานที่ใหม่อ่ะฟ้าเงียบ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 อ๋อครบรอบแปดปี Free Fire
อืม
อุ้ยเร็วเหมือนกันนะ
ปีที่แล้วก็เจ็ดปีอ่ะ
แต่เหมือนปีที่แล้วเจ็ดปีสนุกกว่านะเฮียอุ้ย โอ้โหโคตรเท่เลย
เนี่ยไปแล้ว
โอ้อันนี้เท่กว่าเยอะ
แต่ใจที่เท่เขาใจไม่ได้อยู่ในรถ
รถอะไรรถไฟเหรอ
ทามเบอร์
ใช่ค่ะ เอาลงไปชุมชนร่มรื่นไป
I hope this battle is as real as it feels.
เห็นแล้วอยากร้องเพลง อยากมีรถไฟบนฟ้า
ก็นี่ไงมีแล้วไงรถไฟบนฟ้า
รถด่วนหนึ่งที่ไปเจอสุริยา
เธอมีเท่านี้
เฮ้ยเดี๋ยวร้องเพราะไปเดี๋ยวมันโดนไอ้นี่ใจลิขสิทธิ์หมดได้ค่าคอมมิชชั่นนะ
มันก็คงจะดีนะ มันก็คงจะดีนะ น้องหลบลิขสิทธิ์เลยวะ
มีตัวเหรอ
หลบลิขสิทธิ์ด่วนฮ
ไปี
โฮ
ด้วยกันเถอะที่รัก เยเอเอ
นั่ง จาก ดาวอังคารไปหยุด ที่ดาวพลูโตดอยดีบอ ที่ค้างค้าง
ไม่คิดว่า FC จะรำคาญเสียงข้างล่างเนาะ
ที่ค้างค้างอะไรอะลืมแล้วเนี่ยที่ค้างค้างยังว่างไม่อยาก
เฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ตรงนู้นอ่ะเป็นกลมๆอ่ะใจไปดูดิ ไกลว่ะ
อยากรู้อยากเห็นอีก
แต่แม่งไกลอ่ะ
อยากรู้อยากเห็นแต่ให้กูไปไปดิ
ใจไปดูดิ
อ๋อสีฟ้าโอ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยฟ้า
ไม่คืออะไร
อะไรลอดอยู่บนอากาศอ่ะ เห็นปะเฮ้ยเจ๋ง
ไม่เห็น
อ๋อ นี่ไงโอ้
อ้าวมีเสียงไอ้นี่ด้วยเหรอ
บูดรถไฟ
มีเสียงรถไฟในนี้ด้วยเหรอ
ฟ้ามันเข้าไม่ได้อ่ะ อ๋อฟ้า
มันคืออะไร
รู้แล้วรู้แล้ว ก็คือเหมือนเราเราต้องรอให้รถไฟมันมาตรงนี้แล้วเราขึ้นรถไฟแล้วเราก็ไปล่อนชมวิว
เชี่ย
เห็นเห็นปะเห็นปะเห็นปะน่ะน่ะรถไฟทางนู้นน่ะ เห็นปะเห็นปะปะ
มายังอะ
ยังรอกันโอ้ยใจเย็นเสียวะ
ขอของหน่อย
ไปทางนู้นละอืมอ้อมโลกแล้วมั้งเนี่ยฮะ
แล้วไงแล้วเราเข้าได้เหรอ
มามาเข้าเข้าเข้า
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
ไม่ได้หรอกมั้ง ถ้าได้คนก็เล่นกันเต็มแล้วดิ
ขึ้นไปรถไฟบนรถไฟป้าตรงนี้ป้าตรงนี้ อืมได้มาอะ
ไม่ได้หรอก
ใบที่วงแหวนแปดปี
เอ้า
อะว้าบว้าบว้าบอยู่ไหนอะฮะ
ว้ามาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยมันมีของฟรี เริ่มหน่อยคือต้องปะทะสู้กันเหรอ คือเหมือนเราต้องสู้กับศัตรูอะมาไปเร็วสู้กับศัตรูด่วนสามคนสามคน
สู้ใครล่ะเนี่ย
ตายหนึ่งบอดไหมเนี่ย บอดบอดบอดชนะ ได้อะไรต่อ ได้รางวัล เฮ้ย เราได้นี่ฟรีไม่จำกัดมามา
เอาไปไหนอีกอะ
กลับกลับกลับ <laughs> มามากล้วยวายอะ
เออ
ลงที่เดิมได้อะไรอะ
ได้ไอที่สูบฟรีอะป๊าไม่อ่าใช้ได้ไม่จำกัดเลย
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ใช้ได้ฟรีไม่จำกัด เฮ้ยมีคนมีคนมีคน ทางใจทางใจทางใจหนึ่งตัวหนึ่งตัว ทางนู้นทางนู้นมะเจ็บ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 หนักเจ็บหนัก โอ้ยใครรัด
ร้านพูดว่าได้ร้านพูดไปยิงอย่างเยอะ
โอ้โหจะยิงหัวไม่ต้องเจ็บ เฮ้ย
ยาบานเลย
ใครอุ้ยมีคนขับรถมา
เพื่อนมันมาตัวสองตัวสามตัวสามตัวสามตัว
สองสองสอง เดี๋ยวเขาต้องไป
มันกำลังชุบเพื่อน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มันชุบเพื่อน
ล้มตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
หมาจ่อยวออยู่
เอ้ยใครโอ้ยอะไรใครเนี่ย <laughs> ตายหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดตีอุ้ยอุ้ยปืนผิด
อืมอะไรเนี่ยฟ้า
หมามาได้ตัวสุดท้ายอะ
ขอของหน่อย
แม่งยิงกระสุนหมดเลย โอ้โห
เฮ้ยผมตกใจรถไฟ
เฮ้ยยิงกระสุนหมดจริงอะเนี่ย
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
เฮ้ย BMB ล่าละป้า
ล่าบ้าอะไรไม่มีนี่เลย
กระสุนอะไรอะ
กระสุนแดงไม่ยิงอย่างรัวเลยอะเครื่องออกมา
ก็เก็บจากศพสิ
ไม่มีศพไม่มี
นี่ไงตรงนี้ไงป้า
ศพไม่มีกระสุนแดง
กล่องอะเมื่อกี้กล่องหาย
เฮ้ย ไอวอลเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ไอ้ดอก
airdrop เออ
ตาม BMB ไปก่อน
ไม่มีกระสุนแดงเลย
ทุกคนตาม BMB ไป BMB กำลังไปสู้แล้ว
ไม่มีกระสุนแดงไปสู้ช่วยอะไรได้อะมีมีก็ใจร้อนฟองปูแล้วกัน
ขอของหน่อย
อ๋อป้ามันเป็นรอบๆนาที เนี่ย อันเนี้ยคือหนึ่งนาทีรถไฟจะมา BMB สู้แล้วเนี่ยตาย ตายเรียบร้อยค่ะหมดละ
ขอของหน่อย
ไปรถไฟอีกปะ
ไม่ใช่ต้องตายแล้ว
มาเอ้ยป้าไปรถไฟกันป้า
จ๋า
ไปรถไฟกัน
ไปแล้วเหรอ
มีตัวตรง TMB A BMB อะไปช่วยเพื่อนเร็ว ไปเร็ว
โอ้บีเอ็มบีจัดการละ
กระสุนแดงเต็มเลย มีคนกระโดดลงมาใหม่บนหลังคา บนหลังคา มีตัวกระโดดลงมา ระวังด้วย บนหลังคา มีตัวกระโดดลงมา
ไปแล้วตีแล้วเนี่ย
เริ่มภารกิจล่าหัวแล้ว
BMB เฮ้ย BMB รับภารกิจได้อีกแล้ว ไปอยู่ตรงรถไฟเลย
กระสุนน้อยเหลือเกิน
เมื่อกี้ที่วิ่งผ่านมากระสุนแดงกระสุนเขียวเต็มเลย
อืม ตอนนี้เอากระสุนลูกซองมาก็เปลี่ยนปืนแล้วอะ
อยู่ตรงไอ้นี่กันเยอะมาก โอ้ตรงตรงโคตรเยอะเลยปะล้มหนึ่งล้มหนึ่งตายหนึ่ง
ล้มหนึ่ง
โอ้ยโคตรมันเลย
ไม่รู้มีตัวน่ะ มันที่นี่อยู่น่ะ
เอามันมีเวลาไอ้นี่ด้วยป้า
เฮ้ยมีตัวกระโดดลงมาไหม
ป้าหลังป้าหลังระวังหลังล้มล้มล้ม
มามาลง โอเค เฮ้ย มีอีกตัวนึงโอ้โหมันซ้ำหมามา
ตรงไหนอะมาอีกตัวนึงอะ
มันกระโดดลงมาใหม่งั้นเลย เฮ้ยมันมาคอยแอบไว้
เฮ้ยป้าเร็วเร็วเร็วป้าป้า
นะ
อาชุบบีบีอยู่
โอ้โห
มันอยู่ตรงไหน
ข้างบนข้างบนหินข้างบนหิน
โอเคโอเค โอเคเห็นแล้ว
ฟ้าช่วยบีเอ็มบีเร็วโอ้กว่าจะตาย โอ้โหไม่ตัวไกลอีก
อุ้ยมีอีก
ตัวไกลปล่อยมันไปก่อนไปชุบก่อนได้
อืม
มันมีที่ซื้อเมื่อกี้ตรงนั้นที่วิ่งผ่านมา
เมื่อกี้ปลาชุบบีบีไม่งั้นก็ตายกันทั้งตีแล้ว ชุบตรงไหนอ๋อนู้นอ๋อนู้น
นู่นอ่ะตรงขอบวงอ่ะ
สถานีอ่ะบีมบีสู้ป้าไปชุบเลยบีมบีสู้ป้าป้าไปก่อน
พี่ไปชุบก่อนเลย เพราะว่าถ้า BMB ล้มพี่มีเหลือ
เรียบร้อย
เราไม่ช่วยบีบีก่อน
อย่างน้อยพี่ก็ชุบได้สามคนเลยนะ
ช่วยด้วย
อยู่ไหนวะ
โอ้โหป้าอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างไม่ต้องขึ้น
ข้างหน้าพี่ไปพี่เจอเลยนะ ตั้งไอ้วอลปิดเลย
ป้าป้าเร็วเร็วเร็วโอ้โหป้าเสียเวลาตั้งไอ้บอกโอ้
I hope this battle is as real as it feels.
ผมแบกพวกคุณคุณยังมาพูดเยอะใจ
Before.
อะไร
มาช่วยด้วยมาช่วยด้วยหรือว่าโดดลงมาหมดเลยวะ มีปะตัวรอบๆปลามีปะเนี่ย
มีมีมีอยู่ด้านบนตัวนึงอ่ะ
ใจมันเอาปลาแล้วว่ะ
จัดการ เดี๋ยวลงไปช่วยวะ
หาปืน
เฮ้ยลงตัวหนึ่งมันสั่งตัวเลยปลายิงมันล้มตัวหนึ่งแล้วมันชุบอยู่ มันฆ่าแหละโคตรตึงเลยอ่ะ อยู่ในตู้นั่นแหละ บานนะสามตัวนะ
อุ้ย
โอ้ย
ลูกซอง
เรียบร้อย
มันในนี่กว่าเรา
ลูกซอง มันมีของตึง
มันมีเกาะมีอะไรด้วยแต่เราเพิ่งลงมามีแค่ปืน
ต้องไปลงที่อื่นไม่เป็นไรหมดสี่สิบ
เฮ้ยต้องสิบเจ็ดโอ้
โอ้ย damage เยอะซะด้วยตู้ตู้
ที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่เก้าค่ะ จากสิบเจ็ด
โอ้โหยิงอย่างเยอะ แต่มันไม่ตายยากวะวันนี้ตึงแน่คนเยอะรายการหนึ่ง
มา
ถือว่าได้อยู่นะเมื่อกี้มันดีลง ล่างเลย
All my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth.
ไม่เจอพี่อยู่ ล่างเลย ฟ้าเข้าฝักเลยเนี่ย เฮ้ย โดนรถไฟชน ใจโดนรถไฟชนได้ได้มาดิ
เอ๊ะโอ้รถไฟ เอ๊ะทำไมใจไม่โดนอ่ะ อ๋อ เนี่ยป้าทำไมใจไม่โดนอ่ะ
โดน
เนี่ยป้า มาดูนะ
เข้าไปดี เข้าไปดีขยับออกไป
ทำไมใจไม่โดนอ่ะทำไมใจไม่โดนชนอ่ะ
อ่อนไง
อืมสงสัยดีใจเทพเกินจนรถไฟไม่อยากชน
อ่อนอ่อน
ใครส่งมา
ส่งส่งผิดอีกแล้ว
I hope this battle is as real as it feels.
อื ม เราเสียเปรียบแล้วเนี่ย โดด ช้า
Been tricked before.
ใจโดดช้าจังซิกเวย์เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าจัดการสอง
โดดช้าได้ไงก็ส่งมาให้ตาลตาลก็ส่งต่อให้ลูกลูกก็เลยโดดเลย
โอ้ยใจไปที่อื่นเปล่า
ไม่
ใจมันสองตี
บ้านไม่ใช่ตาเดียวก็เฟียได้
ตาเดียวก็เฟียวได้ก็ไม่เคยเล่นตาเดียว ลงฝั่งซ้ายเนี่ย
เอามันเลย
ตามป้ามา ข้างบนเนี่ย น่าจะไม่มีตัวเท่าไหร่ ได้ปืนก็ไปซัดก่อนเลย เฮ้ย ใจปืนป่าป่าไม่ปืนจุ๊บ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 เรียบร้อยล่วงเลยป่าล่วงแล้วรอดเลย
ล้มหนึ่ง
โหปืนอะไรวะเนี่ย
เอ้ย
เป็นไงล่ะใจ
ปืนโคตรกากเลย
เจอไรฟัน ปืนไรฟัน
ไรฟันแล้วไม่ใช่
มันปืนมันไม่มีปืนในนี่เลยอ่ะ มันมีแต่ปืนแบบ บ้าบอ
หนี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 ถ้าไม่ได้หนีไปก่อน บางครั้งวิกฤตยากๆเนี่ยทำให้เราได้เป็นแชมป์
โอ้โห
โอ้ยปืนนี้อีกแล้ว
ปืนอะไรก็ไม่รู้มันมันเนี่ยที่ใจใจลงตรงเนี้ยมันมีแต่ปืนนี่นี่งั้นเลยอ่ะ
ตามฆ่ามันก่อน
เมมบีจะให้รอชุบไหม
ดูดิมีแต่ปืนอะไรก็ไม่รู้
หนีไปอยู่ข้ามหนีไป
โอ้โห แล้วทำอื้อหือ
ล้อมรอบเลย
เนี่ยใจไม่ชอบไปปืนใหม่เลยอะปืนใหม่อะพอจะจุก
ตามจุกแล้ววนใหม่ หุยไม่ตายได้ไงวะน่ะ
นั่นดิห้าสิบห้าสิบสี่สิบอะป๊าเฮ้ย
เฮ้ย
โดนสวนกลับตายซะงั้น
ไม่แล้วทีเดียวด้วย
ป๊าแต่เมื่อกี้ไทม์ยิงนั่งสี่ห้านัดเลยนะไม่ตาย
งงเลยงงเลย
ตอนนี้ warm ตอนนี้ warm นะฟ้าตอนนี้ warm นะ
โอ้โห เมื่อกี้กว่าจะเล่นได้สี่สิบแม่งแป๊บเดียวลบสามห้าก็บอกแล้วย้ายที่ ถ้าเราลงเสียเปรียบเราย้ายดีกว่า
โอ้โหถ้าจะย้ายก็ไม่ทันแล้วไงฟ้า
ไม่ก็ก็ก็ไม่ต้องเข้าไงก็แค่ออกไปข้างๆแล้วไปหาที่ใหม่ลงไงแค่นั้นเอง
โอ้โห
Oh, my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth.
เออโดนรถไฟชนสักที
อย่าให้มันชนเลยเป็นลางไม่ดีมากเลยเมื่อกี้โดนชนแล้วฟอร์มไม่ดีเลย
เป็นไรกันเนี่ยชาวชาว freefire อยากโดนรถไฟชน
หากมีรถไฟบนฟ้าขบวนหนึ่งล่องไป
อ้า
สุริ
โอ้โหวางแก้วน้ำสะอาดแบบนี้ ไม่ได้ล้าง
ริ
แล้วก็มองไม่เห็น
ริยะ
อ๋อฟ้าจำวันนี้ได้ไหมที่เมื่อวานเล่นอะ
ไม่เนี่ยถ้าใจยืนแค่นี้มันก็ไม่โดนดิฟ้ายืนแค่นี้ก็ไม่โดนซูบี้
ตอนนั้นจะยืนกลางรถไฟเลย
ไม่ใช่
โอ้
มันก็คงจะดีนะ
I hope this battle is as real as it feels.
ไม่โดดเลยเลย
เนี่ยที่ประจำ
โดดเลย
I've been tricked before.
เมื่อกี้มันตรงนี้มันซากุระนี่นี่ชุมชนร่มรื่นอะ
มีมาตี้หนึ่ง
ที่เดียวแต่ใจจัดการเอง
ฟ้าขอสามพอ
ใจขอสี่
ผมไม่เห็นสักคนเลย
ม้าไหนคนอะ
มีอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
โหอดมันเลย
ได้จุสซี่ด้วย
อูซี่
อุซีอุซีอุซีอุอุซีอุ
ปลาแล้วอย่างนี้คือบอลบอลบอลมันจะมีมันบอลจะเริ่มใหม่ตั้งแต่วันไหนอะ
งอนอะไรอะ
บอลอังกฤษกับบอลไทยอะ จะเริ่มมีเอ่อวันไหน
เปิดฤดูกาล
อือฮะ
ตอนนี้ยังไม่เปิด
จะเปิดวันไหน
สิงหาคมจ้ะ
โอ้ถึงสิงหาเลยเหรอ
อืมช่วงนี้ก็มีบอลดูนะแต่ว่ามันเป็นบอลที่เราไม่ได้ดูกันอะ
ทำไมนานอะ ทำไมนานจัง
ใครอยากดูก็ล่ะเปิดดูได้ก็ทีมใหญ่นะมาดริดอย่างเงี้ย
อืม
ตรงขวัญใจมีตัว
ทำไมมันนานจังอะไปตั้งเดือนสิงหา
เดี๋ยวก็ต้องปิดฤดูกาลบ้างดิ
รถไฟจะมาถึงแล้ว
ไหนวะสนใจมีตัวสนใจเบอร์
ตรงบีมบีอะพูดง่าย
โอ้โหไกลเลย
ฮะนี่จะอยู่กับไทม์สองคนเหรอ เฮ้ยมีคนไปหาไทม์
ก็บอกแล้วไงว่ามีตัวตรงนั้น
ไหวป่ะลูก
จะจะอยู่กับไทม์อยู่ ตายแล้วตัวหนึ่งอืมไม่ได้งานไม่ได้มาพัฒนา
ไม่เห็นมีเค้กให้กินเลยวะแถวเนี้ย
หมดแล้วหายไปแล้ว หมดช่วงแล้วไงเพราะว่ารถไฟมา
ไม่วันนี้ยังกินอยู่เลยสองรอบ
ไม่มีแล้ว
มีหมามาเพิ่งกินมา
เออเสียง
แล้วไหนล่ะทำไมที่นี่ไม่มีล่ะปกติที่นี่มี
หมามากินไปแล้ว
ไหนล่ะมะ
เนี่ย ตรงที่หมามาอยู่ดูสิว่าเบอร์อะไร
ไหนอ๋อเอ้าป้ามองไม่เห็นได้ไง ตรงนี้ก็ที่ประจำไม่ใช่เหรอ
ปลาไม่ลงงั้นไง
โอ้ย เฮ้ย BMB มีตัวลาดีดาป้าป้าป้าตรงใจมีตัวตรงใจมีตัว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่หน้าใจอะชุดสีชมพูอะ
ทุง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 อะทุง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 ป้าทุงทุงยิงทุงทุงเดี๋ยวนี้ทุงทุงอะไอ้ทุงทุงอะ
เฮ้ยมาโดนล่างว้ายเกือบตาย
อุ้ยเกือบตาย
มาเติมยาก่อน
โอ
หลายตี้หลาย้ตี้หลายตี้อะหลายตี้ใจเย็น
ย ป้าอะไรยิงตัวที่มันวิ่งอยู่ใครชุบได้อยู่ข้างกำแพง
โอ้ยตกใจสองตัว
ป้าแค่ขวัญใจ
ขวัญในขวัญใน
เลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะ
ตอนนี้จะอยู่ใกล้สองตัวเลยเนี่ยไปเนี่ย
ขอบคุณนะ
ถ้าหนีมีสิทธิ์ตาย
เดินไปช่วยแล้วใจ
โอเคค่ะจะกำลังอ้อมหลังให้บีมบีอยู่
มากำลังไปเสริม
ด่วนมาด่วนด่วนด่วน
ขอของหน่อย
อยู่ตรงไหน
ทางบีมบีแล้วค่ะมะล้มหนึ่งล้มหนึ่งโอเคล้มสองล้มสองโอเคน่าจะหมดเอ้ยยัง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 โอ้ใกล้ใกล้ใกล้ตัวใกล้โอ้ยโอ้ย
อยู่ไหนใกล้ๆอะ
ถ้าเห็นแล้วบอกว่าอยู่ไหนด้วยนะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น แต่มันอยู่ไกลๆเลยอะ อยู่ตรง BNB หรือเปล่า
โอ้ยหลังเราเต็มเลย
โอ้ย
หลังเรามาตี้นึง
เฮ้ยมีตัวโดดออกมา มีตัวโดดออกมา
หลังเรามาตี้นึง
ล้มหนึ่งเฮ้ยระวังไกลอีก
หลังเรามาตี้นึง ขวามืออีกตี้นึง รวมเป็นสองตี้
เฮ้ยไป save BMB ก่อนได้ป่าวะเอ้ยไม่ใช่
ชุบชุบชุบ
ไปชุบอะ
เราต้องย้ายที่ชุบ เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้อะเรา เราโดนสองตี้ สองตี้ซ้ายขวา
ของอยู่นี่
ไปไหนก็ไปตักหมดเลยนำไปเลย
เฮ้ยป้า
บอกแล้วว่าต้องออก
เอ้า
ไปชุบที่อื่น
ไม่ไปทามใจกันเหรอ เห็นป้าตามใจมา
ใจปลาชุบอยู่
I hope this battle is as real as it feels.
ไป แล้วนะ เห็นปลาลาบ
Been tricked before.
ขอของหน่อย
จะลงตรงไหนกันจะได้ช่วยคบไว้ให้
ลงลงลงที่เดิมก่อนมาหนึ่งออกมา
อันนั้นอยู่ตรงที่เดิมก่อนพี่หาที่เดิมก่อน
จะขอไปเก็บชุจะขอไปเก็บตัวศพตัวเองก่อนตรงตรงที่จะไม่มีตัวแล้วมันหายไปละว้ายมันยังมีอยู่
อะไรของใจ อยู่ตรงไหนข้างบนเหรอ
อยู่ตรงใจเลยปะตัวเดียวตัวเดียว มันจะมันใช้ลูกศรนะปะระวังนะอยู่ข้างบนเบียบีกำลังยิงบีเอ็บีบียิงอยู่ปะมันลงไปด้านล่างแล้ว
I hope this battle is as real as it feels.
โอเคขอบคุณค่ะ ไอตัวไอไอเสื้อขาวไอเสื้อขาว
Tricked before.
ใจใช้ชีวิตเปลืองมากเลย
ขอของหน่อย
ศพมันตายตรงไหนอะป๊า
นั่นแหละตรงบันได
ตรงที่หมาม้าอยู่อะ
มีมีคนมีคนใกล้อีกเหรอ ตรงในบ้านเนี้ยใจเห็นว่าในบ้านเนี้ย
ไหน
เรียนบีหนักไปเปล่าเดี๋ยวก็โดนชุบอีกหรอก
ในบ้านเมื่อกี้ในบ้านเมื่อกี้
ไม่แต่นี่มันไม่ใช่ศพมันอะอันนี้ศพดีใจหมดเลย
มันคนละคนนะดี
ตายเฮ้ยมันศพมันหายไปไหนอะ
มันมีสามศพเลยนะตรงนั้นเรียงกันอะใจ
อันนั้นศพใจสองศพแล้วอะอีกอีกศพหนึ่งเป็นศพที่มันฆ่า
นี่ไงข้างบนนี่ไงเนี่ยมีหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องเนี่ยตรงที่หมาม้าอยู่เนี่ย เนี่ยลูก
เออจะเอากระสุนลูกซองเฉยๆไม่มีเลย
เข้าวงดีกว่า โอ้โหเล่นตั้งนานยังสามสามคนอยู่เลยอะไรวะ ชุบกันเก่งขนาดนั้น
ว้าว
ว้าว
เสร็จแล้วเข้าวงลูกซ้ายมือมีตัวสามสี่อะซ้ายมือสามสี่
นั่งอยู่เฉยๆก็มึงเฮ้ยมีใครมา
เรานี่แหละมา นอนทำอะไรกันเนี่ย
พักผ่อนหย่อนใจ
ยิงอะไรอะ
เฮ้ยิงลั่น โอ้โหลั่นเช้าเลยกำลังทำฟอร์มดี
วิ่งเข้าวงตรงเบอร์สามมีตัวนะ
ทำทำนอนทำไมอะใจนอนด้วยดิทำนอนไหมอะ
ไปไปเข้าวงเถอะ
อืมตรงนี้น่าพักมากเลยดูมีเต็นท์นอนด้วย มีกระสุนลูกซอง
ล้มหนึ่ง
มากใจ
เอามีตัวอีกเหรอ
ตรงใจ มันไม่เห็นในใจไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยละ
อย่าช้ามากนะ เดี๋ยวโดนไฟหลัง
ใจมาอะไรเปล่ามีนี่นะ
ไม่ตอนนี้คือใจอยู่กับ BMB แต่ BMB ค้างอยู่เนี่ยป้ามันอยู่ตรงเนินภูเขา โอเค มันล้มพร้อมใจเลยอะ
โอ้ยเล่นนอกวงแล้ว
เฮ้ยป้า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 ตรง BMB เลย ข้างในข้างใน มันไม่เห็น BMB หรอ
มันอยู่ไหน
ป้าหลังป้าหลังมันชูเพื่อนอยู่ มันชูเพื่อนแล้วอะป้าป้า BMB อะ
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
ป้าไม่ มันไม่ยิง BMB อะ
ใครยิงอะโดนคนอื่นลัด
ไม่คือตอนนี้ BMB แล้ว BMB ไม่ไม่โดนยิงแน่
มีตัวกระโดดลงมาด้วย ตรงนี้ต้องมีตัวแน่เลยอะ
ป้าดู BMB ดิ
หลุดเหรอ
ไม่หลุดนะ
ฟ้าว่าหลุดอะอย่างเงี้ย
ไม่หลุดไม่หลุด
ฟ้าว่าบีมีไปทำธุระแน่เลยอะ
ใช่ ต้องมีไปทำอะไรเนี่ย ตายเลย
ถึงนอนอะ
ใช่เลยตาย
ปล่อยมามาไว้คนเดียว
กระต่าย
คุณไม่ยอมเข้าวงคุณใจ คุณไปเล่นเขาอะ แล้วเมื่อกี้บีมบีถ้าบีมบีอยู่ก็จบ
ใช่
ฟ้าโดนลุมสองไม่ไหวนะไม่ชุบบีมบีนะบีมบีมันไม่เล่นนะ
This battle is as real as it feels.
จุบใจกับป๋าปะ
ถูก
Tricked before.
ประเด็นคือไม่มีของ
ไม่เป็นไรมีปืนอยู่
มีไหมแถวนั้นมีของไหม
มีจากศพลงมาเก็บได้
มีศพลงไปแล้วมีคนลงไปเพียบเลยนะ
ไม่ต้องบินให้สูง
มีตัวนะอยู่แถวเนี้ย
อย่างใครเขา จงบินเอา
หาเข้าบ้านก่อนนะหาเข้าบ้านก่อน
ม้ามีตัวกำลังจะไปหาม้า มีตัวจะไปหาม้าม้าเร็ว
หาเข้าบ้านก่อน หาเข้าบ้านก่อน
ล้มหนึ่ง
ใจไปช่วยป๋าเร็วข้างหลังอะได้ไหม
เจ็บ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 ป้าเจ็บเจ็บมันเจ็บ
ไม่เจ็บแต่ป๋าตายแล้วอย่าให้มันยิงป๋านั่น มันยังยิงป๋าอีกอะ
อุ้ยหลัง อุ้ยใจ ขอบวงเลย มันอยู่ขอบหมอก
โอ้โห สวยละ
ตายละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครสนใจ
ใจทุบเอาตัวรอดไหม
อ้าย
สามตัว
โคตรตึง
ถ้าใจถ้าตายใจละอนาถมากอะ
โอเค สนุกมาก สนุกมาก
เฮ้ย ถือว่ารวมทั้งหมดบวกแค่สิบกว่า
ศูนย์อะไม่บวกไม่ลบ
ไหน
ศูนย์
ไหนจริงเหรอ
จริง
ขอดูก่อนนะนึงจริงเหรอ
ไม่บวกไม่ลบเท่ากับวันนี้บวกห้าตาแรกบวกสี่สิบโอ้โหพี่กินได้ที่ไหนทำไมมันได้ศูนย์วะ มันยิงคนไม่ได้มั้ง
ได้ที่ห้า
เดี๋ยวดูก่อน
ได้ที่ห้าไม่ได้ศูนย์น่ะ
นี่ ตามสถิติการเล่นบวกศูนย์
นั่นนี่ไม่ศูนย์น่ะ
ได้ที่ห้ายิงสี่
ไม่ศูนย์นะ
ป๋า
คูณชนิดห้าสิบแปดอ่ะโอเค
โอเคนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe เป็นกำลังใจให้หัวใจเราบอกกันด้วยนะครับผม
โอเค
ก็บ๊ายบายด้วยครับ
อ่า แล้วเดี๋ยวติดติดตามคลิปสั้นของ Kwanjai Roblox ด้วยนะ อ่า ก็คือใน YouTube แต่เป็นคลิปเหมือน reel นะ สั้นๆ แนวตั้ง
เย้
ก็คือขวัญใจจะทำคอนเทนต์อาหารแล้วก็ขายของนะจ๊ะกิ๊กกิ้วโอเค ไป
เย้